ขอแนะนำนะครับแบตเตอรี่ 3K นะครับแบตเตอรี่น้ำสำหรับรถกระบะแล้วก็รถบรรทุกนะครับ ขนาด 70 แอมป์นะครับ เติมน้ำปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเหมาะสมเลยนะครับ ตัวนี้เบาๆราคาเบาๆนะครับ ก็จะเป็นสำหรับ เครื่องยนต์ไม่เกิน 2,500 นะครับ หรือว่า 70 แอมป์นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตน้ำนะครับ แบตน้ำมีจุกแบบนี้ จุกระบายอากาศ จุกเติมแบบนี้นะครับ 3K Spider ตัวนี้ขายดีนะครับ ขายดีเหมาะกับ เป็นทางร้านแล้วกัน ทางร้านที่ติดตั้งบ่อยก็จะเป็นรถกระบะรุ่นเก่า พวก TFR Dragon Eye Mighty X รุ่นเก่าๆเนี่ยเหมาะนะครับ แล้วก็รถบรรทุก 6 ล้อนี้ได้เลยนะครับ ต่อระบบ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ Spider CCA สูงนะครับ เรามาดูวัด CCA กัน นะครับ CCA อยู่ที่ 545 นะครับ ตัวนี้ นะครับ 545 ก็ รถรุ่นเก่านี้ ติดตั้งง่ายนะครับ ราคาไม่สูง แล้วก็ตรงตามใช้งานนะครับ Mighty X TFR Isuzu รุ่นเก่ารถกระบะรุ่นเก่านี้ใช้ได้เลยนะครับ ดูแล ง่ายนะครับ ก็แกะเช็คน้ำได้ปกตินะครับ เหมาะกับงานหนัก แล้วก็รถบรรทุก 6 ล้อ รถบรรทุก 6 ล้อแหละ แล้วก็ 10 ล้อได้นะครับตัวนี้ 24 โวลต์นะครับ แพ็กเกจกล่องหน้ากล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่หน้ากล่องนะครับ เผื่อคนที่กำลังมองหาแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตัวนี้ 12 โวลต์ นี่ครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ 70 แอมป์นะครับ High Power ของ 3K นะครับ ที่ร้านเรามีบริการนะครับพิกัดร้านเราอยู่ตรงสี่แยกวัดแหลมทองนะครับ นครแหลมฉบังอำเภอศรีราชานะครับ ก็ เปลี่ยนแบตหรือทักทายเข้ามาได้นะครับ เราบริการ 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ